กับวันที่พ้นอ่านโปรยปลายครับ ครับกับวันเข้าพรรษา หานกเลี้ยงครับ นำทีมโดยผู้ใหญ่อาร์ต อาจารย์ซ่อครับ ครับสวัสดียังเป็นทางการครับผู้ใหญ่
ครับสวัสดีครับ
อาอาจารย์ซ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมแอบซุ่ม เนี่ยเหลือเหลืออาจารย์มืดอีกหนึ่งท่านครับตอนนี้พอดี วันนี้เมื่อวานเมียมาครับเช้านี้เลยป่วย <laughs> ก็ตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้อยู่นี่ก็มาเล่นนี้ก่อนดิกระทะทองนี้ก่อน อืมเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูท้าก่อน
ฝน ฝนกำลังตกครับ
เออก็จะล้นทางทางโลก
เดี๋ยว ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับว่าวันนี้จะ
ทางนี้คนเยอะ
มีแต้มไหม
ที่ที่คนเยอะ
ฝนฝนเยอะอยู่ครับ ครับ
ไม่รู้
นี่พอดีมีแตงโมมาฝากครับ ปลูกเองด้วยครับนี่นี่ได้แล้วเนี่ย
อืม
ดีดได้ด้วยนะ
ลูกใหญ่ลูกลูกนี้ก็
เนี่ย
ไอ
เป็นไงครับมีแตงโมนี่ปลูกเองใช่ไหมครับ
ใช้
โอ้นี่แม่ค้าครับ
เอาลูกนึง
ไอ
นกมาไกลเจ้าพ่อลูกอ่อนนะครับ นกป้ามีคู่อ้างด้วยครับท่านผู้ชม ตีกันเองครับตัวนกป่า ตัดกันเองพบผ้าพบผ้าเลยครับท่านผู้ชม ไล่เขาก็ตัดหญ้าไปนะ คนต่อนกก็ต่อไปนะครับนี่ แล้วก็ตูนเห็นนก มาใกล้ครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็มีคูอ้างท่านผู้ชม ถ่ายไม่ทันนะเพราะมันดีมันเสียงมันรบกวนเนี่ยท่านผู้ชม ก็เลยแบบ <coughs> เลยไม่ค่อยได้ตั้ง มีคูอ้างด้วยครับ ตัวนี้ ย้ายไม้ครับเหนียว เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไงครับ สุดยอด มันมีอยู่ตรงนู้นตัวนะท่านผู้ชม ตรงนู้นแต่ว่าไม่รู้อาจารย์ซ่อไปขึ้นไว้ยัง วันนี้มัน เงียบหมดเลยนะครับนก มีนกบินเข้ามาใกล้ครับ มี ทางนี้ตัวหนึ่งบินเข้ามา เสียงเรียกตรงนู้นตัวหนึ่งท่านผู้ชม เฉพาะลูกอ่อนเรียก ผืนนี้มันจะเป็นป่าใหญ่ท่านผู้ชม นะครับ มันเป็นป่าใหญ่ แล้วก็มี <coughs> แล้ววิธีการเล่นนกแบบนี้ครับท่านผู้ชม ต้องขึ้น ขึ้นให้เขาขั้นอยู่งั้นแล้วเดี๋ยวมันร่วมเองครับ นกป่าใหญ่การระวังภัยเขาจะสูงมาก มาไกลแล้วครับ ผมผมใส่ไว้ในหุบนะท่านผู้ชม นานนะกว่านกป่าจะขยับ มันเป็นปลาแบบไหน ที่เขาเรียกปลาปลาเต็งหลังท่านผู้ชม ถ่ายยากมากๆครับท่านผู้ชม นกป่ามันขยับใกล้ไม่ได้เลย เนี่ยไกลมากนะท่านผู้ชม ที่ผมขึ้นไว้นะ ไม่ใช่ตัวกูอ้างนะผู้ใหญ่นะ บริเวณแถวนี้ เรื่องโต
อืม
เสียงเล็กเข้ามาครับ
รู้จักจังเล็ก
ที่มากินมาทางเนี้ยทางโน้นอ่ะ เออตัวเล็กตัวนี้น่าเลี้ยงไง นี่แต่ตัวใหญ่นั่นแหละ ไอ้เสียงเล็กตัวนี้น่าเลี้ยงว่ะ
อืมครูดันดาน
เนี่ย
จะฟังเขา ติดเสียงเล็กเนี่ยทุก อืม
ตีกันเอง ติดไปแล้ว ตีกัน ต้องแยกคู่แต่บ่
อ่าที่ไปดึงตรงนี้ตัว
ไปดิไป
เป็นเล็กนะ
เออ แยกคู่เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่แยกคู่ครับท่านผู้ชม ไป เด็กๆดุครับท่านผู้ชม ฝนตกเนี่ย หลุมครับ หลุมครับหลุม มันจะติดยากหน่อยครับท่านผู้ชมเพราะว่า คิดยังว่าผมขึ้นนะมันลมมันพัดแรง ขึ้นกิ่งสุกไม่ได้ ขึ้นกิ่งแห้งครับ ติดยาก ลมดีเหมือนกันท่านผู้ชม ขึ้นมาเล็กเออตัวนี้น่าเลี้ยงครับคมอยู่ โดดไปโดดมาอยู่ครับ โดดไปโดดมานะโดดเหยียบพะเนียดจัง มันลงปีกอยู่นะ เข้าข้างล่างครับท่านผู้ชม ตีลูก จะมีโอกาสขึ้นไหม ติดเมื่อกี้นี่เองว่าผู้ใหญ่มาตรงนี้นะเสียงหนังพวกทีแรกมันมันมันไม่ขึ้น ไปไปแทงตัวล่างมั้ย ตัวนี้แหละแทงตัวนี้ นี่ติดแล้วครับตอนนี้เสียงเล็กคันลง
มันเหยียบบนนั้นแหละแต่มันไม่รัด
นี่เดี๋ยวพี่ขี่ให้ดูพี่แอบดูอยู่เนี่ย มันเนี่ยมันเข้าข้างล่างเนี่ยมา มันตีตีลูกเนี่ย
เออ
เนี่ย เนี่ยเข้ากิ้งล่างเนี่ย เข้ากิ้งล่างอ่ะ เนี่ยเราก็ตีตีอยู่กับลูกเนี่ยนะเนี่ยเข้ากิ้งล่างมัน
อ๋อเลาะในกระในกระทงเนี่ยเลย
อ่า นั่นเลยตีซุ้มเลยเห็นปะ
อ๋อขึ้นข้างๆนี่
นั่นแหละที่พี่ยายมองมาแต่ว่าตอนที่พี่ยายเดินเข้ามานั่นแหละเนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นตรงนู้นอ่ะ ทินมันเลยมันกิ้มติดอะไร โอเคครับ
เรียบร้อยเข้าพรรษา
คาบันซ่าน่าเลี้ยงด้วยตัวนี้ ขอเลี้ยงสักตัวนะครับ เดี๋ยวนี้ส่องส่องส่องอาจารย์ท่านไปแอบแทงตัวนี้ครับ ท่านผู้ชม นี่ เสียงเล็กคารมนะ ตัวนี้ เฉลยครับพรรษา นี่ครับ เขาตีร่างลูกตั้งนานท่านผู้ชม ตับตับตับอยู่งั้น พี่ใหญ่เดินเข้ามาติดปั้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขากินอะไรไม่รู้ นี่ท่านผู้ชม ที่ขี้เขานะมันจะเป็นเหมือนดินนะดำๆน่าจะกินดินมานะท่านผู้ชม ดำพุดเลย ได้นกเลี้ยงนะครับเรื่องเล็กคารม เรื่องดี นี่ครับ หน้านี้ฝนมันจะฝนมันจะหนักอย่างนั้นท่านผู้ชม นี่ของผู้ชายพี่ได้ตัวหนึ่งนะครับ ตาแรกนะครับ พี่จะไปบอกแป๊บเดียวได้เลยครับ เฉลยเจ้า อ่า ชื่ออะไรวะ เฉลยเจ้าตัวตัวเก่งของผู้ใหญ่ครับตัวนี้ ของ อ่าผู้ใหญ่ก็เล็กตะโดตะโด <laughs> ของอาจารย์โดครับ อ่าเป็นเป็น ตัวเก่งผู้ใหญ่ครับจะเลยเร็วครับตัวนี้ ม่านเป็นตัวม่านตัวหนึ่งของของผู้ใหญ่ครับ แป๊บเดียวได้เลย นกดินครับ นกดินผู้ใหญ่ เนี่ยครับพวกคารมนะท่านท่านผู้ชมก็คือลูกผสมกับลูกป้านะ คือเราหาลูกป้าเราก็หาให้ใกล้เคียงลูกผสมนะครับคารมนะจุดคารมแต่ ความเร็วความอะไรนะท่านผู้ชมเลยไหมถ้าถ้าเป็นลูกผสมนะ อ่า ยังยังเจ้าพวกนี้มันจะ การแยกมันจะมันจะชัดเจนนะครับท่านผู้ชมถ้ามันเป็นลูกผสมเงี้ยนะเป็นต้อดินเป็นอะไร ทีนี้ลูกป้าที่มันใกล้เคียงลูกผสมมันก็จะแยกยากไปอีก หลายเท่าอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ต้อง เอ่อศึกษาไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าแบบไหน แบบไหนเป็นลูกป้าแบบไหนเป็นลูกผสม ครับท่านผู้ชมมา มาไกลเฉพาะลูกอ่อนมองเห็นเลย เบาลูก นกป่ามาแล้วครับท่านผู้ชม เสียงดีครับตัวนี้ กระลงครับท่านผู้ชม หวังพึ่งให้กระโตนนะครับ พักเที่ยงครับ กินข้าวกัน
เสียง ฝาป้องอีกแล้ว
กินข้าว กินข้าวครับ เฮียบอกว่าวันนี้ เมนูเด็ดครับปลาป้อง
ฝาป้องอีกแล้ว
แต่วันนี้เรามีนี้นะครับนี่ อุดหนุนอุดหนุนปลาเมื่อเช้านะ โอเคครับ อ้าวสวัสดีครับอาจารย์ โหอาจารย์มืดใช่ไหมครับ อือเด็กซุ่มที่ไหนมาเนี่ย ไหนเป็นกดเป็นได้เมื่อกี้แต้มมาเนี่ย
สองแต้มครับ
โอ้โห สองแต้มวะ ไปได้ที่ไหนครับเท่านี้นะ
ข้างล่างนั่นแหละตามล่างมา
อ๋อ อย่างว่าเมียมาก็งั้นแล้วนะ
อืม
ไอ
ตื่นตื่นไหมฐาน
อ๋อไม่ตื่นไม่ทันนะครับไอ้ผู้ใหญ่นั้นแหละลงมาแล้วลงมานี่แหละแต่ผมไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนเขาจะไปนอกมาซิวกันเนี่ย
โอ้ยพระน้องปติว
อืม
กี่โมงกันเนี่ย เนี่ยพวกก็อยู่เนี่ยอ่ะมะนาวก็อยู่เนี่ยส้นเขาอยู่เนี่ยพอดีเมื่อกี้ไปต่อในส้น
ทันไหม ว่าไม่ขึ้นได้ไงขึ้นแล้วนั่งไง แต่มันจะลงหรือเปล่ากันนั่นแหละ
เออขึ้นแล้วผมไม่ลง ยังไม่เกาะดูเลย
เอ้ยโดดเหมือนพี่
ถูถู
โดดคูโดดคู
ถ้าถูมีโอกาส เฮ้ยลง
อุ้ยโดดโดด โดดดู
อย่างนี้ได้อยู่
เฮ้ยตรงนี้
อย่างงี้มันน่าจะมีขลมมันนก เนี่ย
มี เสร็จแล้วเอ๊ะ เอ๊ะ
ยังยัง มีขลมแน่นกตัวนี้ ท่านผู้ชม โอ้ยหาหน้าดูตัวนี้ ยังไม่ลงยังไม่ลง อย่างน้อยได้คลิปฝากท่านผู้ชม ได้คลิปได้คลิป เรียบร้อยไปแล้ว เห็นไหม เวลาติดก็ติดง่ายๆ ยังไม่ได้แบ่ง บรรยากาศครับ ใครมาทำมู่ฮกไว้เท่านี้ก็ไม่รู้ ให้ให้ผู้ใหญ่ช่วยเอาลงท่านผู้ชม ใครมาทำมู่ฮกไว้เท่านี้ไม่รู้ ดูอีดูนี่ เมื่อกี้ไอ้ตัวนั้นนะมันโชว์พเนียดลั่น ท่านผู้ชมไม่รู้มัน มันนกอะไร นี่ ขึ้นแบบนี้ ขึ้นแบบนี้ครับ เอาง่ายๆนะ ติดโคตรมิ่นนะเพื่อนผู้ใหญ่ <laughs> ติดโคตรมิ่น
อืมนี่ละ
เราเนี่ยอันตราย
โอ้โหเท้าเก่าจัดอะ
ยังไม่วิทย์ก็ลงเองแล้ว ฮะ
เท้าเก่าจัด
โอ้โหแท้เลยนี่
ขามดีอะ
คนลูก
โอ้โหว่าเลย
ตาข้าวด้วย
ฮะ
นั่น
ว่าเลยเฉียวแบบท่านผู้ชมโอ้โหโคตรดุอะน้องคนนี้ ดูดิเนี่ยดูดูคนดิเนี่ย มันติดมันติดมิ่นจัดไง โอเคครับ ให้ดูท่าทางมันเนี่ยเนี่ยนี่นี่ เนี่ย ไม่ตู้นกไปแล้ว ผู้ชม เฉลยครับบรรษาหูบัวทอง นี่ครับมีอะไรบ้าง ดุแท้นกตัวนี้ โอเคครับ นี่ครับได้สองแต้มนะมาเลย โอเคนะครับ มาการมาทำหมูหกไว้ ป่าทึบนะ ปากเอามาป่าทึบครับท่านผู้ชมก่อนเย็นก่อนมืดผู้ใหญ่พาเข้ามา ก็ต้องออกครับ นี่ออกจากที่นี้นะ มันจังว่าไอ้ มันผมขึ้นแล้วมันเห็นครับ ก็เป็นเหตุผลนะทำไมถึงวันเข้าพรรษาได้นกดีๆ นกเป็นต่อเก่ง ก็เวลาวันเข้าพรรษาส่วนใหญ่จะเน้นครับท่านผู้ชม อย่างเช่นจุดนี้ก็คือกระทะทอง เขตบ้านผู้ใหญ่นะซึ่งมันเป็นนกต่อเก่งนะครับ โอเคครับ